อ้าช่วยด้วย พี่ใหญ่ พี่ใหญ่จะมาตอนไหนเนี่ย หรือแอบดูดีกว่า
แอบมุมตรงนี้คงน่าจะรอดนะ
ฮ่าที่นี่ไม่ใครช่วยกูได้หรอกโดนเลื่อยดูดไปเลย
งั้นเหรอเจอเลเซอร์ไปหน่อยปะล่ะ เอาโคนฟาดไป จะหนีไปชักกี่น้ำเหรอบัตร G-Man ทำตามแผนนะลูกน้องของฉันฮ่าพวกเคเบล่าฉันไม่เคยยิงพลาดเลย ยิงไปซะมันไม่ได้หมายความว่าจะป้องกันไม่ได้จริงไหมเฮ้ยเบื่อจริงๆไอ้พวกขี้โม้เนี่ย สุดท้ายก็โดนกดซั่วไปอยู่ดี ฮะเสียงอะไรอ่ะโอ้เป็นระเบิดกันเหรอ สงสัยว่าคงเป็นกับดักแต่ฉันอ่ะป้องกันได้เสมอ โอ้สุดยอดเลยพี่ใหญ่หยิบระเบิดขนาดนั้นคงตายแน่ๆเมื่อกี้แกว่าไงนะอ๋อผมหมายถึงพวกนั้นน่ะที่กำลังจะตาย
เอ้าชิบหายแล้วกูตายแน่กูตาย
จัดให้หนึ่งนัดสำหรับไอ้พวกเวรโอ้พี่ใหญ่สุดยอดมากเลย ก็ครับน้องๆเฮ้ยพี่เราต้องไปตาม G-Man นะเราเสียเวลามากไม่ได้ เออก็จริง พี่ใหญ่สุดยอดจริงๆเออแล้วคุณคือใครฮะ